ไม่รู้สิแค่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นจริงได้หมดอะเรื่องของไทม์ไลน์อะไรอย่างงี้ด้วยเราคิดว่า มันต้องมีตัวเราอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไหนสักที่แน่ๆเลยแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการพิสูจน์ก็ตามเราก็เลือกที่จะเชื่อเพราะเราอยากที่จะเชื่อแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่เราแบบจับได้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นหรือว่าไปไหนมาไหนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะให้โอกาสแหละเราคิดว่าการให้อภัยเป็นส่วนหนึ่งของความรักถ้าเกิดว่าเขาขอโอกาสอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาพิสูจน์โอกาสนั้นแต่ครั้งต่อไป ก่อนมาเจอกับแปมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง madan.fun ด้วยนะคะ
Fight this, let's just give in and let the feelings overflow.
ค่ะและยินดีต้อนรับแปมเข้าสู่ madan dot fun ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะแปมอัญชิสาค่ะ
พี่แปมนะคะวันนี้มาเจอกับ madan ครั้งแรกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้รู้สึก หนาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ <laughs> ดีใจค่ะที่ได้มา madan นะคะเพราะว่าแอบเห็นศิลปินท่านอื่นๆในค่ายอะไรเงี้ยแวะมาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนุกดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่แปมมีอะไรมาฝาก madan เอ่ย
วันนี้มีเพลงใหม่มาฝากค่ะชื่อเพลง ElevenEleven ค่ะ
ให้เรื่องของเราเป็นจริงได้ไหม แม้นานเท่าไรจะอธิษฐาน
มันทำไมต้องเป็น ElevenEleven คะ
ElevenEleven เป็นเวลาแห่งการขอพรค่ะขออะไรที่เราหวังไว้ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันเป็นเลขที่แปมชอบด้วยแหละคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แปมเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ดโดยบังเอิญบ่อยมากค่ะแล้วก็ช่วงนั้นเรากำลังทำเพลงเพลงหนึ่งอยู่พอดีที่แบบมีเมโลดี้กับเนื้อร้องแล้วค่ะแล้วก็เราก็นึกขึ้นมาได้ว่าอุ๊ยตอนเด็กๆอ่ะเราเคยแบบคุยกับเพื่อนเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีมันเป็นเวลาที่เราแบบอุ๊ยถ้าเห็นแล้วเราต้องขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันตรงกับเนื้อเพลงพอดีก็เลย เอาเป็นชื่อเพลงเลย
เพลง ElevenEleven เนี่ยเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่แปมอยากจะสื่อออกมามันมันเป็นเรื่องไง
ElevenEleven เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่เป็นไปไม่ได้ค่ะก็เป็นการขอให้เราได้รักกับเขาที่ไหนที่หนึ่งก็ได้ถึงแม้จะไม่ใช่ที่โลกใบนี้ก็ตาม
แล้วเขาไปรักกันที่ไหนแล้วจะเราจะไปรักกับเขาได้ที่ไหนอีก
<laughs> ก็เอ่ออาจจะเป็นแบบในอีกมิติหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นชีวิตหลังความตายก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเจอกันในฝันอะไรใดๆได้หมดเลยค่ะเป็นเพลงเพ้อๆนิดนึงนะงงไหมคะทุกคนทุกคนงงไหมคะคนต้องไปฟังเพลงแล้วจะไม่งงนะคะ
ถ้าสมมติ madan จะขอพี่แปมหนึ่งท่อน
ค่ะ
สั้นๆ
สั้นๆนะคะ
อ่าแล้วสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ให้เรื่องของเราเป็นจริงได้ไหม แม้นานเท่าไรจะอธิษฐานมีสักทางได้ไหมไม่ว่าเป็นที่ใด ได้ไหมให้เรารักกันประมาณนี้ค่ะ
และพี่แปมมา madan ทั้งทีมาในเพลง ElevenEleven เนี่ย
ค่ะ
ชื่อก็บอกแล้วว่ามันคือการอธิษฐานให้ได้รักในอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะแปลว่าแปมเชื่อในเรื่องของโลกคู่ขนาน
ใช่ค่ะ
มันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันเริ่มจะออกไปนอกโลกแล้วนะคะตอนนี้
มันยังไงเอาโลกคู่ขนานมันยังไงมันยังไง
เราอาจจะแบบดูหนังเยอะด้วยล่ะค่ะ พวกหนังวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆที่แบบ Interstellar อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีทฤษฎีแห่งโลกคู่ขนานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้สิแค่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นจริงได้หมดอะเรื่องของไทม์ไลน์อะไรอย่างงี้ด้วยเราคิดว่า มันต้องมีตัวเราอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไหนสักที่แน่ๆเลยเหมือนแบบคือถ้าไม่อย่างนั้นทฤษฎีต่างๆพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นมาค่ะมันมันพอจะมีทฤษฎีบางอย่างที่อธิบายรองรับไว้แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการพิสูจน์ก็ตามเราก็เลือกที่จะเชื่อเพราะเราอยากที่จะเชื่อแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> เราแค่อยากจะเชื่อว่ามันมีจริงๆแค่นั้นแหละค่ะ
สมมุติพี่แปมได้มีโอกาสเข้าไปในโลกคู่ขนานจริงๆ แบบหลุดไปวันหนึ่ง
แบบ Doctor Strange เนี่ยหรอ
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเห็นแล้วต้องไปอยู่ที่โลกนั้นเลยแล้วเจอตัวเองอีกคนเนี่ยกำลังรักกับเขา
อืม อุ้ย <laughs> เขาเป็นใครก่อน <laughs> โอเค
<laughs> เขาคนนั้นเขาในเพลงไงเขาที่แบบว่า
เขาคนนั้นอ่าอ่า
เรารู้สึกว่าอุ๊ยโลกนี้เราไม่ได้รัก
อืม
รักกันแต่พอไปเจอโลกนั้นเขารักกันอยู่จริงๆแต่รักกับตัวเราอีกคนนะ
อืม
เราจะแย่งไหมคะ
ไม่แย่งค่ะ เพราะว่าเราคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นของมันนะถูกแล้ว คือแค่รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันนะคะแล้วก็เราคิดว่าเราพอใจกับตัวเราแล้วก็สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นในโลกนี้ของเรา ถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆเราก็คงแบบแอบดูอยู่ห่างๆแล้วก็แบบแอบยิ้มอะไรอย่างงี้มั้ง
เห็นเขารักกับเราอีกคน
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็รักตัวเราอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามเราก็จะรักตัวเราคนนั้นมาก
madan ค่ะขอมีปัญหาปรึกษา
ๆค่ะ
พี่แปมสองข้อเกี่ยวกับเรื่องความรักเรามีปัญหาความรักจากน้องๆ madan ที่ไม่สมหวังเหมือนกันมาปรึกษาพี่แปมค่ะ
อืม
หนึ่งค่ะพี่แปมขาหนูจับได้ว่าแฟนคบซ้อนค่ะ
อืม
และหนูจะขอเลิกแต่แฟนก็ง้อแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเลิกกับอีกคนและจะมีเราคนเดียวละต่อจากนี้
อืม
ทำไงดีคะยังรักเขาอยู่ค่ะแต่หนูควรคบกับเขาต่อไหมคะพี่แปม
ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกนะที่เราแบบจับได้ว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นหรือว่าไปไหนมาไหนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะให้โอกาสแหละเราคิดว่าการให้อภัยเป็นส่วนหนึ่งของความรักทุกเรื่องเลยไม่ใช่แค่เรื่องนอกใจอย่างเดียวนะคะมันก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายในชีวิตคู่ละกันที่มันจะต้องเจออะค่ะซึ่งการนอกใจโอเคมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาขอโอกาสอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขาพิสูจน์โอกาสนั้นแต่ครั้งต่อไป ไม่มีค่ะ <laughs> ให้โอกาสเพียงแค่ครั้งนี้เท่านั้น
แล้วถ้าครั้งต่อไปเรายังจะไว้ใจเขาได้เหมือนเดิมเหรอคะหมายถึงว่าเราก็ต้องระแวงกว่าเดิมมะ
อืม คิดว่ามันก็คงมีความระแวงแหละค่ะก็คงมีความแบบเฮ้ยกลัวว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้จะมีอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับแปมคิดว่ามันต้องดูบริบทโดยรวมด้วยว่าแบบเขาเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนหน้าเราไหมหมายถึงว่าคบกับคนอื่นแล้วเขามีประวัติว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือชอบนอกใจหรือเปล่านิสัยของแฟนเราเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะคือเราต้องดูบริบทโดยรวม <laughs> เราต้องรู้จักแฟนของเราดีพอว่าปกติเขาเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่านี่คือแบบการพลาดพลั้งของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามันมีครั้งที่สองอ่ะอันนี้มันบอกเลยนะถ้ามันมีอีกอ่ะมันมันคือไว้ใจไม่ได้แล้วจริง
แล้วจะเริ่มหนังบูได้ไหมตอนนั้น
ๆบู
บูเลย
บูเลย
ตัด
ตัดสิ
เฮ้ย
เออคนเราเลือกได้คนเลือกได้ค่ะ
เออ
เราเลือกว่าเราจะอยู่หรือจะไปเราจะอยู่กับความ toxic หรือเราจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่า
อีกข้อหนึ่งค่ะพี่แปม
ค่ะ
ข้อนี้ค่ะ หนู อยู่กับแฟนมีความสุขมากเลยค่ะ แต่ว่าหนูไม่รักเขาแล้ว ทำยังไงหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่รักเขาอะแต่เขาเติมเต็มหนูได้มากเลยนะคะหนูเหมือนอยู่เพื่อรอเวลาเจอคนที่ใช่กว่าเขาอะค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะควรบอกแฟนไปตรงๆหรือว่า รอเจอคนที่ใช่แล้วเราถึงจะ
อุ๊ย
move on
น้อง น้องกำลังเห็นแก่ตัว หนูมีความสุขมากที่อยู่กับเขาแต่หนูไม่ได้รักเขาแล้วมันเป็นความย้อนแย้งมากๆเลยอะคือความรักการคบกันมัน based on ความรักค่ะถ้าเราไม่มีความรักแล้วเราควรที่จะไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามเป็นเพราะเขาหรือเป็นเพราะตัวเราเองเราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการทำร้ายเขาทางอ้อม ก็แนะนำว่าถ้าเราแค่มีความสุขที่มีเขาแต่ว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้รักเขามันหมายความว่าเราเรารับอย่างเดียวเราไม่ได้ให้เขาดังนั้นก็คิดว่าเรา move on ตอนนี้เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาทั้งเขาและเรา
และไหนๆเขาก็ต้องเจ็บเหมือนกันที่หนูบอกเลิกกับหนูรอหนูมีคนใหม่ก่อนไม่ได้เหรอคะพี่แปม
ไม่ได้อะถ้าเป็นพี่พี่คิดว่าพี่ไม่หรอกพี่คิดว่าไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองดีกว่าให้ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการคนแบบไหนเราอยู่คนเดียวแล้วเราใช้ชีวิตยังไงสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเจอคนใหม่แล้วค่อยเลิกกับเขาอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเรานอกใจเขานะแล้วเขาก็จะมีแผลเป็นแผลที่มากกว่าหนึ่งแผลเขาควรจะมีแค่แผลเดียวคือการที่เราไม่รักเขาแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่รักเขาแล้วเราก็มีคนอื่นด้วยมันเจ็บกว่าเดิมนะคะน้อง
ค่ะและค่ะนี่คือค่ะพี่แปมค่ะ
โบ ค่ะก็ฝากเพลง eleven eleven เพลงใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยทุกช่องทางแล้ว เข้าไปฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลย แล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ใน DUMBRECORDINGS นะคะ เพลงนี้เป็น Pop อาร์ แอนด์ บี ฟังสบายๆ ไม่สบายหรอกก็แอบดราม่านิดนึง <laughs> ก็ยังไงฝากไปฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง madan dot fun ด้วยนะคะ